นะครับลุงหรอยไข่เจียวล้านวิววันนี้เหลืออยู่กี่แสนกี่หมื่นกี่คลิปไม่รู้แต่ว่าปกติคือล้านวิวนะนี่ ผมใส่มันยอดตาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ นะ คุณตาก่อนคุณตาก่อนอย่าแคบอย่าแคบอย่าแคบ เอา ดูแก๊สครับพี่น้อง ดูแก๊สเบาๆนะดูแก๊สเบาๆเราไม่จ่ายไฟร้อนแรงนะครับใช้ไฟเบาๆตีไข่ให้มันเข้ากันก่อนครับไข่ตีไข่เอา ตอนนี้ไข่ขาวกันแล้วนะครับขาวกันแล้วไข่ ไม่ต้องรอไข่ทาร้อนครับใส่ลงไปเลย อ้าว เรามาลุ้นกันว่าทุกไม้ครับ ว่ายังไม่พ้นที่ อย่าตกใจนะครับ น้ำมันนี้จะให้ไปในพริบตาเดียวไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะมา เพราะว่าน้ำมันไข่ดูดแม็ก โอ้ วันนี้นะครับมีผู้ชมมากันไรอำเภอ มาจากอำเภอหาดใหญ่มาแต่ในนวลสตูลเลย นี่เป้ ไม่ได้จับตามาหลายวันเลยครับตอนนี้นะครับ ใหญ่ไปก็ใหญ่มาใหญ่มาก็ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่มาเอา ไข่เจียวลุงหรอยครับไข่เจียวล้านวิวนะครับวันนี้แน่นอนครับเห็นเลยหลายครับวันนี้ ไม่มีพลาดเหมือนเดิม ฮัลโหล ร้อยนี่ร้อย เพื่อนๆที่ติดตามคลิปตั้งแต่หนึ่งต้นนะครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์นะครับเป็นเคล็ดลับที่เราจะต้องทอดไข่ โดยไม่ต้องใช้ตะหลิวไปกวน นั่นหมายถึงว่าเราต้องทำฐานมันเกรียง ทำฐานมันสะอาดทำฐานมันลื่น นะ เพราะฉะนั้นครับไม่มีอะไรมากมายครับเจียวไข่ก็คือเจียวไข่ นะ เลขก่อนนะมันพอดีพอดีนะครับ จับตามองน้ำปลาแล้วครับพี่น้อง เจียวไข่ไข่ร้อนครับ เทสตอนนี้ไฟกระแรงขึ้นจังมันมาเลยมันพี่น้อง เอาเราปิดไข่แล้วปิดไข่แล้วพี่น้อง โล เยี่ยมเหมือนเดิม แต่ว่ายอดคลิปยอดวิวจะขึ้นขนาดไหนก็ต้องไปดูกัน เอาหาจานมาเร็ววิ่งเลย จาน จานผมใส่ไข่ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เรามาเล่นไข่กัน จานไม่กลมไม่เปลือกับก้อนมันใกล้กลมกับพ่อนะเอาเลยครับรอลงมาแล้วเอาอย่างนี้ครับนี่พอจานไม่กลมเป็นปะเนี่ยนะ เป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ย ไม่ต้องใกล้กลมแล้ว พันเลยมั้งครับ ฝีมืออยากจะได้เลยไหม ถ้าฝีมืออยากจะได้ก็กด ให้ขึ้นมาล้านวิวเหมือนเดิมนะครับ ปกติตัวหารครับ